เคยรู้สึกไหมคะว่าปัญหาที่เราเจอในแต่ละวันน่ะมันดูยิ่งใหญ่ซะจนบางครั้งเหมือนเป็นโลกทั้งใบของเรา มันดูไร้หนทางไปหมดเลยอะแล้วยิ่งถ้าเจอกับปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ด้วย
เราต้องทำยังไงอะ
แต่วันนี้ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่นี่ซินเจียง
ซิ
เมืองที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง3เท่าท่ามกลางเทือกเขาที่สูงเสียดฟ้าแล้วก็ทุ่งหญ้าที่ทอดยาวสุดสายตาก็รู้สึกว่าปัญหาที่เราเคยแบกไว้ช่างเล็กน้อยเหลือเกิน
แล้ว จน เรา ปัญ มัน
เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ที่ไร้ขอบเขตของธรรมชาติ ความสวยงามที่นี่ทำให้หัวใจของเราได้กลับมาเต้นเป็นจังหวะอีกครั้งหนึ่งถูกปลุกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เหมือน
และนี่ก็คือพลังของการเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติแล้วก็ร่างกายของเรา
จนเราคิดได้ว่า
ปัญหาก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่กลับรู้สึกว่าปัญหาก้อนใหญ่ก้อนนั้นเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆในความรู้สึกของเราไปซะละสำหรับเราอ่ะการเดินทางไปในที่ใหม่ๆในทุกๆที่คือการยืดกล้ามเนื้อสมองเราได้ชาร์จพลังงานแล้วก็เยียวยาจิตใจเรามีแรงใจทำในสิ่งที่อยากจะทำต่อไป
กลาย เรา เพื่อให้เรา แล้วคุณล่ะคะ
มีวิธีการฮีลใจตัวเองแบบไหนยังไงบ้างในวันที่ตัวเองรู้สึกท้อแท้แชร์กันมาหน่อยนะคะ